เอ้ยไหวไหมเนี่ย
สีแก๊งเหมือนขี้เลยครับสีแก๊งเหมือนสีแก๊งเหมือนขี้เลยครับแถมมีเม็ดพริกด้วย
เอ้ย รถ
ตาย
เอาแม่งดิ
ตายไหมล่ะมึงตาย
ตาย
ฮัลโหลพี่พี่สองคนพี่พี่พี่สอง
ตาย
ตาย
คุยกะหรี่สัตว์พวกเบียวไฟเอ็มมึงเป็นคุยอะไรสัตว์ไม่ไปนอนไปโรงเรียนเหรอพวกมึงอ่ะ
อ่ะลงดินไหมครับลงดินไหมลงดินไหมลงดินไหมครับ
แอดมินแอด
มันจะเฟลพวกกู
นั่ง
เฮ้ย
กอดมาแฮดอ่ะ คุยอะไรยัดแม่
ตายตาย
ไอ้เหี้ยร้องกูโปเฉยก็กูเคยอยู่ก็กูเคยอยู่ในมันเฮด
ไอ้เหี้ยแอดแม่งแดง
คุยอะไรสัตว์คุย
ครับก็กูเคยอยู่ในมัน
ชาย
อะไรคุยอะไรประเทศกากไอ้เหี้ยเอาละครับผมก็วันนี้กับผมนะครับ
เฮด
Dickky นะครับวันนี้ผมมากับน้องผมนะครับวันนี้จะมาเรียนประเทศเฟกทาวน์นะครับผมมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับไปน้องไปไปเดี๋ยวไป เอาเองไหมเนี่ย
ได้ยินพี่ได้ยินได้ยิน
ไปเรเบลไหมไปเช็คเรเบลก่อนเดี๋ยวอย่างแรกที่ประจำเลย
แกงเยอะแกงเยอะ
เรเรเบลอยู่อยู่ตรงไหนอะดูไว้หน่อยดิ
มาพี่มาละ เฮ้ยคนเยอะจังวะ
เยอะดิอุ้ย ลองไปดู
คืออะไรวะ
โอ้มันตีตีตีแย่งอะไรสักอย่างมันตีแย่งอะไรสักอย่างเฮ้ยลองไปดูดิเชี่ย
บ้านแก๊งเหรอวะพี่บ้านแก๊งเหรอ ดูดิไปดูดิ
อุ้ย
แย่งชิงเลยเนี่ย
อุ้ย
โอ้
ถ้าหมัดระเบิดจะเป็นยังไงวะเหี้ยน่าจะมันน่าดู
เหี้ย
อุ้ยยื้อคันไม้คันมือ
ของหวานเลยเนี่ยแล้วสเปกเตอร์ไปดูจอ
โอ้
ตัวไหมล่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไปดูกันโอ้ยน่าเล่นว่ะน่าเล่นว่ะ ประชาชนเล่นได้ไหมครับ
เล่นได้
พี่สาวน่ารักจังเลยครับ
ขอบคุณครับ
ได้ได้เอาไปเดี๋ยวไปอันนี้นะ
จะไหวไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยยังเยอะเลย
เล่นไหมล่ะ เราก็อดโหมดเลยเราก็อดโหมดอ่ะ
มันจะโดนไว้ไหมอะตรงเนี้ย อันนี้ไว้ปิด
เอาเราใส่ตรง ใส่ตรงนี้ก่อนได้ป่ะแบบน้ำจิ้มอ่ะน้ำจิ้มขนาดย่อมมาป่ะ
ปิดปิดเออว่ะแต่ damage มาอะไรอย่างไรเนี่ยว่ะอ่ะเดี๋ยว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 ไปนึงไปนึง เตรียมอาวุธก่อนขอขอเตรียมช่องก่อนไปนึงไปนึง
ป่ะป่ะป่ะ
เดี๋ยวเพิ่งดิอย่าเพิ่งดิไปนึงขอเตรียมที่ชุบก่อน เอาไว้ดีๆนะที่ชุบใส่ช่องครบเลยนะ เกาะอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
เราปิดก็อดโหมดไหมล่ะ
ได้ได้ได้
มันเนียนนะให้มันเนียนนะ
ใช่ damage มันแรงแล้ว <laughs> อุ้ย ชุบดิ เอ้ย ตี กูตีแม่งให้หมดอ่ะกูไม่สนเลยไอ้เหี้ย มึงมาดิไอ้สัตว์ เปิดมันตีทีเดียวตายเลยวะ damage คูณสองเหรอ
อยากสาลายอยู่
มาครับคนดูโอ้โหเอ้ยเอาแม่งดี
<laughs> มึงตาย
โอ้โหลืมปิด
มาดิสัตว์ มา
มึงต้องเปิดก๊อตเว้ย
มาดิ
เดี๋ยวนั้นปิดระเบิดตรงไหนวะ
ไม่ต้องปิดก็ได้
พี่พี่ปิดระเบิดตรงไหนพี่
ก็อันเดิมที่เคยสอนไว้อะ เวปอนอะ แถวๆด้านล่างอะถามมันอะ
ออกค่ะ เดี๋ยวออกค่ะเดี๋ยวออก
เดี๋ยวออกเฉย
กลับกลับกลับหน้านี้ก่อนกลับหน้านี้ก่อน
มาดิสัตว์
ลงไปลงไปลงไปกลับกลับกลับไปหน้านี้กลับไป
มาดิสัตว์ มาดิสัตว์
กลับ กลับไปหน้าแรกเลยเอาล่างไม่ใช่
มึงมา
กลับไปลงลงลง
เอาไม่ดิตีแม่งตาย
ตาย ตาย
เอาแม่งดิ
ตายไหมล่ะมึงตายไหมล่ะ
ตาย
ฮัลโหลพี่พี่สองคนพี่พี่พี่สอง
ตาย
ตาย ตาย
เฮ้ย
เอาแม่งดิ
เฮ้ยมันบอเลยวะ ตาย
เอ้ยทำพี่อะไรสัตว์มึงทำพี่อะไร
ตายหมดเลยวะ
มึงทำควยอะไร เฮ้ยเอากูตาย
ไอ้กิตี้กระโปรงจริงๆนะครับทุกคน
อืม ไม่ร้องอะโปรจริง
มาดิสัตว์มึงควยอะไร หืม
ผมไม่จุบผมก่อนดิ
ควยอะไรสัตว์เองเปิดเมนูชุบมาดิอยู่แถวตรงไอ้หน้าที่เองเปิดก๊อตนั่นแหละ E S X E S X ฝั่งขวา
ในรั้วเหรอในรั้ว
ไม่ใช่ในโปรสีม่วงไง
อ่าโปรสีม่วงอะโปรสีม่วงอ่ะโปรสีม่วง
มาดิสัตว์
ได้พี่ได้ได้
มาดิ
โปรสีม่วงไง
กูบอกให้มา เชี่ย
เอ้าทำไมทำไมมันเกิดเองได้อ่ะ
ไหนวะไหนวะ ชื่อว่าอะไรชื่อว่าอะไร
ฮะ E S X ไงรีไวอ่ะ
ทุบทันครับอุ้ย
หลับ
R E X
เอ้ยดิ
เด็ก
ควยอะไรสัตว์มึงเบียร์เฟมเหรอฮะแก๊งควย E S X เหรอหึ กูแก๊งดีลีทเนี่ยไอสัตว์มึงมาดิ มึงมาดิ
แก๊งดีลีท
นี่ไงครับอืม
เออ
กูเกิดเองละกูเกิดเองเลยนะครับคุณดู
มาดิ
เวยสัตว์มาดิสัตว์มาดิสัตว์มาดิสัตว์
มึงชุบผิดคนเปล่า
เอสัตว์มาดิสัตว์มาดิมาดิ
เอาเลยมึงเปิดนี่เลย <coughs> มาระเบิดมาระเบิด มาระเบิดตรงมาแล้วอย่างเงี้ย
เออมันทีเดียวเองอ่ะมันจะได้จบจบไปมันลุมเอาพี่เนี่ยน้องช่วยหน่อยดิ
เออ มันจะจบจบไปเงี้ย มึงเปิดมาระเบิดดิ
เงินพี่ระเบิดก่อนระเบิดก่อน
<laughs> กูดีก่อน
เอ้าพี่ปูหายปูปูหายได้ไงพี่ปูหายได้ไงวะ
โอ้หายต้องฉีดใหม่ต้องฉีดใหม่ต้องฉีดใหม่เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมึงไปเล่นก่อนเลย
เออก็ว่าอยู่อ๋อกูว่าแล้วทำไมกูตีมันไม่ตายเฮีย
เฮีย
เออพอชูปุ๊บมันโปรจะหาย
เวปอนอ่ะบนเออ
กูไม่สอนแล้วมึงมาดิไอสัตว์พ่อมึงอ่ะ มึงมาดิ
ไปดิไปดิไปดิ
มาแล้วกูมาแล้ว
เอาไม้ใช้ไม้ป่ะเนียน
มาดิ มึงมาดิสัตว์
มัดนี่แหละ มาดีดอกไอ้เหี้ยลุยกะหรี่สัตว์พวกเบียว FiveM มึงเป็นควยอะไรสัตว์ไม่ไปนอนไปโรงเรียนเหรอพวกมึงอ่ะ
มาดิเอ้ย
ฮะฮะ มึงไปไหนไอ้เหี้ยมาดิไอ้เหี้ยอีกะหรี่
โห
อีกะหรี่มาไหนอีกะหรี่
มันบอกโหไอ้ใช่ไหม เอ้ย
ควยอะไรสัตว์
เอ้ยหุบปากหน่อยหุบปากหน่อย
คุยอะไรไอ้เหี้ย คุยอะไรคุยอะไรเหี้ยแก๊งเหี้ยอะไรสีเหมือนขี้สีเหมือนขี้เลยสีเหมือนขี้เลยครับ
เอ้ยไหวไหมเนี่ย
สีแก๊งเหมือนขี้เลยครับ
เอ้ย
สีแก๊งเหมือนขี้เลยครับอย่ามีพริกด้วย
รถ
เหี้ยรถ
คุยอะไรสัตว์
รถบินเลย
คุยอะไรคุยอะไร
คุยอะไร คุยอะไรสัตว์
อีพ่ออีแม่มึงเหี้ยอะไร
บอกไปกูลูกคนเดียว
กูผู้ชนะ คุยอะไรสัตว์
เก็บแล้วไอ้เหี้ย ตีไปน้องตีไปน้องตีไป
เหี้ย
ตีไปเว้ย
มาดีดอก
ตีไปตีไป เฮ้ยเร็วดิเร็วดิ
คุยมึงทำพี่มึงทำพี่กูเหรอมึงทำพี่กูเหรอ มึงทำพี่กูเหรอมึงวิ่งไปไหนวะ อะ
แอดมินงานไม่เร็วเลยไอ้เหี้ย
อืมเหี้ยแอดมินอย่างช้า
เดี๋ยวปกป้องพี่กู
เฮ้ยจะได้อยู่แล้วเนี่ยจะได้
มึงอย่ามาทำพี่กู
เอ้ยได้ของเว้ยไปน้องไปไปไป
เก่งกับใคร
ได้ของแล้ว
แต่อย่ามาแต่อย่ามาเก่งกับพวกกูนะเว้ยไปไปไปพี่ไป
ฮัลโหลฮัลโหลอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
เอ้ยแอดมินแอดมินดูอยู่ไอ้เหี้ย
แอดมิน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 
จางเองมีของปะเนี่ย
ไม่มีครับไม่มีครับ
มีนะ
มีของ
อย่าเพิ่งไป
ต่อยเราหมัดเดียวอ่ะ
อย่าเพิ่งไป
ไม่มีของของครับ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
เช็คได้ครับไม่มีครับ
อย่าเพิ่ง
ตรวจเครื่องได้ครับ
ต่อยเราหมัดเดียวตายอ่ะ
ไม่มีก็อย่าเพิ่งไป
มีมี overlay ไหมครับ
เลือดพี่จะหมดแล้วหรือหรือเปล่า
ไม่มีก็อย่าเพิ่งไปไม่มีก็อย่าเพิ่งไป
ได้ครับมี
อยู่บนหัว
มี overlay ไหมครับมีมี overlay ไหม
ไม่มีก็อย่าเพิ่งไป ไม่มีของก็อย่าเพิ่งไปเลย
ได้ครับเช็คเช็คเช็คเครื่องได้ครับลงดีเช็คเช็คเครื่องได้ครับ
ลงมาก่อนลงมาก่อนลงมาก่อนโตถ้วยหายไปไหนแล้วอ่ะ
คนเหี้ยอะไรยึดถ้วยอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
คนเหี้ยชื่อถ้วยกูไม่เข้าใจ
ฮัลโหลครับ
เออแอดไปแล้วมึงก็ระเบิดเนี่ยระเบิด
เดี๋ยว คุยกันก่อนคุยกันก่อน
แม่งเลยระเบิดมาเปิดก๊อตก่อนเปิดก๊อตก่อน
ครับมีอะไรครับ
อันนี้มีของปะคะเนี่ย
ไม่มีครับ
เมื่อกี้ใส่เกาะเต็ม
ของอะไรเรื่อง
ร้อยแต่ว่าไม้ทะลุเกาะได้เฉยเลยนะ
ผมก็ปกตินะ
พาไปตรงมาบอกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาตรงนี้มาตรงนี้
ไหนครับไหนครับเช็คเครื่องได้ครับเช็คเครื่องได้ครับ
เปิดก๊อตนะ
ฮัลโหลถ้วยอยู่ไหนเนี่ย
ปิดปิดปิดเป็นเมนูได้นะกดกดดีลีแล้วก็กด
ทุกอย่าง
Q ออกด้านล่างอะ Q เมนู
นายโปนายโปทำไมอ่ะ
ไม่ได้โปรครับไม่ได้โปรเช็คได้ครับ
ทำไมอ่ะ
มาว่าพี่เราทำไมอ่ะ
เมื่อเมื่อกี้เขาเมื่อกี้เขาเมื่อกี้เขาก็คุยอยู่นะครับพี่เขายังไม่ว่ายังไม่ว่าอะไรเลยนะแอดว่าเลยยังไม่ว่าอะไรเลยนะพี่
รู้ได้ไง
แต่ไม่ไม่พี่พี่เล่นเล่นลูก
เอ็กซ์คลูซีฟครับ exclusive ครับ
มันด่ากันได้ด้วยเหรอพี่เล่นลูกเนี่ย
ด่าพี่ผมด่าพี่ผมครับผมด่าพี่ผมครับมันใส่มันใส่บอกให้มันใส่หมวกกันน็อกสีเขียวมันมาใส่
เออ
ฮัลโหล
พี่ผมพี่ผมมันเป็นลูกกะหรี่ครับพี่ผมแม่
พี่ตอนนั้นพี่ยังไม่ได้อยู่อย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่วดิ
มันมีของ
พี่พี่พี่ผมแม่มันอยู่พัทยาครับ
ไอ้สองตัวนี้มันมีของพี่ไอ้สองตัวนี้มันมีของ
ไม่มีครับ
ผมแม่มันอยู่พัทยา
มันมีของพี่หนูเกาะเต็มแต่ว่าไม้มันอะ
อ่ะอ่ะมี overlay ไหมอ่ะเอาเอาคลิปมาแย้งเลยครับเอาคลิปมาแย้งเลย
อ่า
ก็ผมไม่มีของอ่ะก็เช็คเครื่องได้
น้องน้องน้องแดด
เกาะเต็มแต่ว่าแบบตีทีนึงเลือดเกือบลดอะเลือดลดเกือบตายอะ
ผมก็ยังตายปกตินะผมไม่มีของผมก็บอก
แล้วประเด็นคือตายตายทั้งคู่แล้วนะแต่เกิดเองได้ไงก่อนก็ไม่รู้
เกิดเองเลยครับเกิดเองเลยครับผมชุบทันแล้วพี่ผมก็เกิดมา
เกิดเองครับ
มันชุบทัน
พี่มี overlay มี overlay ไหมล่ะ
เห็นตายคู่แล้วนะเห็นตายคู่
มีคลิปนะผมมีคลิปนะครับ
เองเองฟังเองฟังคนเขาเห็นกันทั้งหมดเนี่ย
เขาเว้นเขาเขาเว้นหมดอ่ะเองอ่ะพวกเองอ่ะจริง
หลักฐานเนี่ยเอาหลักฐานเลย
ฮัลโหล ถ้วยเป็นไงบ้าง
เอาเอาหลักฐานมาแย้งได้เลยครับ
ด้วยเป็นไรอ่ะ
เอาหลักฐานมาแย้งได้เลยครับ
ผมเป็นคนอีโมเองครับกับมือเองครับ
อ๋อโอเค
ผมเป็นคนอีโม
เขาไม่มาดูตัวจริงหน่อยเหรอเขาไม่มาดู
เอาคลิปมาแย้งได้เลยครับ
ตัวจริงหน่อยเหรอ
ผม
นาทีเขาตาย
แล้วแล้วแล้วตอนตอนที่พวกเราตายกันหมดอ่ะคุณตีพวกแก๊งเขาอ่ะตัวทีตัวทีเลยนะตัวคนละทีเลยอ่ะ
เองเป็นไร
ตัวทีตัวที
ตีตีตีหลังด้วยนะไม่คนละทีคนละทีเลย
ไม้ทะลุเกาะด้วยไม้ทะลุเกาะด้วยเนี่ย
ผมเคยอยู่ผมเคยอยู่ไดมอนด์เฮดครับพี่
ไม่บอกว่า
ไดมอนด์เฮดคนละคนแบบนี้
เขาน่าจะไม่เอาครับ
เขาโดนขนาดนี้พี่ไม่ไหวเลย
อย่าไปพูดเขาเสียเลยอย่าพูดเขา
อ่ะลงดินไหมครับ ลงดินไหมลงดินไหมลงดินไหมครับ
เขาเสียเลย
ก๊อต
ใช่ใช่ใช่
เปิดก๊อตยางน็อต
อ่ามีคลิปไหมครับ มีคลิปไหม
มีครับ
อย่าเพิ่ง
มี
มีคลิปไหม
เอ็กซ์คลูซีฟก็น่าจะมี
มันจะเฟลกูกอดมาแฮดอ่ะ
กูจะเปิดก้อนไอ้เหี้ย
กูมาฉีดมาฉีดมันเฮดไอ้เหี้ยกูมาฉีดมาฉีดมันเฮดมึงตบกูไหมไอ้สัตว์ฮะอันนี้กูกินบุรุกอดไม้แฮดอ่ะ
กูชุบไรสัตว์
เตะรถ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 
คุยอะไรสัตว์
คุยอะไรเย็ดแม่ไอ้เหี้ยร้องกูโปเฉยกูเคยกูเคยอยู่ไดมอนด์เฮด
คุยอะไรสัตว์คุยอะไรคุยอะไรประเทศกากไอ้เหี้ยคุยเฮ้ยมึงทำเหี้ยอะไรกันสัตว์มึงกินหนีไปไหนเฮ้ย
ละโดนแบนละ
แบนแอดแม่งแบนช้าจัดไอ้เหี้ย
พี่โดนเนี่ยพี่พี่โดนยัง
เฮ้ยมึงไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวมัน
พี่ยังไม่โดนอีกเหรอ
โดนละคุย
แอดแบนโคตรช้าจริง